สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงดีราศีตุลนะคะ ดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกแปด นี้ ขออภัยที่อัปโหลดช้านะคะ ติดปัญหาเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนิดนึงนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณจะเจอเรื่องอะไรดีๆบ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องดีก่อนแหละ ใครๆก็อยากฟังเรื่องดีๆนะคะ ไพ่สามใบนี้คือเรื่องดีของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีลาภก้อนใหญ่ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่ว่ามองว่ามันน่าจะเป็นดอกผลกำไรเงินทองที่มาแบบค่อนข้างเป็นความลับนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้นะคะ หรือว่าอยู่ๆอาจจะแบบมีคนโอนเงินมาให้เราแบบลับๆนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปได้งานอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถบอกเล่าดีเทลนะคะ หรือว่าไปกางสัญญาหรือเราจะไปแบบเป่าประกาศบอกใครแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ถามว่าแต่ถามว่าเงินมันสุจริตไหมอาจารย์มองว่ามันมาเป็นลักษณะนี้ก็น่าจะสุจริตอยู่นะคะ หรือบางคนนะคะจะได้มาเป็นลักษณะของทุกขลาภหน่อยนึงก็คืออาจจะมาเป็นลักษณะของเออเช่นเราสมมติว่าเราหย่าขาดกับสามีนะคะ หรือว่าเราจดยกเลิกบริษัท หรือว่าเราถอนหุ้นจากงานจากบริษัทจากร้านอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังได้เงินมาก้อนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ คือมันอาจจะต้องมีการผ่านอะไรบางอย่างมาก่อนนะคะนะการจบการแยกการตกลงเจรจาอะไรกันมาก่อนนะคะ คุณถึงจะได้เงินมานะคะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องดีๆของคุณนะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องอื่นๆในชีวิตของชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงกันทีละเรื่องไพ่ประจำตัวคุณใบนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Page of Cups นะคะ เดือนนี้ชาวราศีตุลอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ ดาวประจำตัวยังเดินเป็นอุดอยู่ในราศีมีนนะคะ ความเป็นอุดเนี่ยมันดูเข้มแข็งก็จริงนะ แต่ว่ามันเป็นอุดในราศีมีนเนี่ย มันจะมีความอ่อนไหวง่ายนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกที่ค่อนข้างแบบ เอ่อ เข้มข้นนะคะเรียกว่าถ้าหากว่าคุณไปรักใครชอบใครคุณก็แทบจะหลงหัวปักหัวปั๊มเลยประมาณนั้นเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็น่าจะมีเรื่องดีๆเรื่องให้ใจฟูนะคะ เข้ามาให้คุณแบบสบายใจได้ด้วยนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวเนาะ ต่อมาไพ่การเงินนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun อ่าไพ่ The Sun สัมพันธ์กันดีกับไพ่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นโอกาสด้านการเงินนะคะ คือเรื่องที่ปังที่สุดของชาวตุลในช่วงเดือนเนี่ยแหละนะคะ เมษายนเนาะ ใครทำงานกำลังจะลงหุ้นหรือกำลังจะขายบ้าน ขายอะไรก็ตามทีนะคะ ช่วงนี้พยายามไปให้เต็มที่เลย คุณจะมีโอกาสทั้งเรื่องเงินเข้ามาพร้อมๆกับพ่วงเรื่องของชื่อเสียงนะคะ หรือว่าอนาคตหรือว่าช่องทางอื่นๆด้านการเงินน่ะเพิ่มเข้ามาอีกได้ด้วยนะคะเนี่ยเรื่องเงินปังมากๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะคุณได้ไพ่ Page of Swords นะคะ ชาวราศีตุลจะมีอาการรำคาญสังคมหรือรำคาญเพื่อนฝูงรำคาญเสียงคุยเจาะแจ๊ะรำคาญข่าวนู้นข่าวนี้นะคะจุกจุกจิกจิกใจเพราะคนรอบข้างเนี่ยอยู่บ้างนะคะคุณก็เลยบางทีเลือกที่จะเงียบหรือเลือกที่จะแบบเออไม่นินทาใครไม่สนใจใครอยู่เฉยๆของเราสังเกตการจากภายนอกของเราไปดีกว่านะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่สิบไม้เท้าชาวราศีตุลนะคะดูน่าจะมีเรื่องของภายในบ้านหรือภายในครอบครัวเรื่องของสมาชิกภายในครอบครัวอะไรพวกนี้เข้ามาเป็นภาระให้ต้องจัดการเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งเดือนแทบจะยุ่งอยู่แต่กับเรื่องในบ้านหรือว่าคนภายในครอบครัวนี่แหละนะคะบางคนนะที่หากว่าสมมุติว่าจะขายบ้านขายรถขายของใหญ่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าคุณก็จะคุณก็จะค่อนข้างยุ่งมากหรือว่ามีเรื่องอะไรหลายอย่างเนี่ยที่ต้องจัดการเนี่ยเยอะอยู่เลยนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ Queen of Cups นะคะคนที่อายุน้อยกว่ามีโอกาสที่จะมีใจให้คุณนะคะบางคนก็อาจจะกำลังคุยๆกับคนที่อายุน้อยกว่าอยู่แล้วก็ได้นะคะเผลอๆเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะมีเด็กๆมาเตาะมาจีบคุณเพิ่มได้อีกเนาะ ใครทำงานมีลูกน้องบริวารช่วงนี้เขาอาจจะง้องแง้งกับคุณนิดหน่อยนะคะเหมือนงอนอะไรเราบางอย่างนะแต่ว่าก็ยังคงทำงานได้ดีนะคะใครที่ดูแลน้องนะคะอาจจะมีลูกหรือว่าอาจจะสัตว์เลี้ยงอะไรใดๆก็ช่วงนี้ก็นิสัยน่ารักนะคะไม่น่าจะมีอะไรมีงอนเราบ้างอะไรเราบ้างนิดนึงก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ Six of Swords นะคะชาวราศีตุลถ้าจะมีอุปสรรคอะไรสักอย่างเหรอมองว่าเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายนะที่ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของรถลายานพาหนะการเดินทางการไปหาที่พักข้างนอกหรือว่าต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยเนี่ยนะคะการเดินทางคุณจะไม่ค่อยไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคืออาจจะแบบไปแบบรถติดๆหรือว่าบางทีไปแล้วอุตส่าห์เผื่อเวลาแล้วนะแล้วปรากฏว่าไปถึงก็ยังเลทอยู่ดีนะคะดังนั้นใครจะขึ้นเครื่องบินใครจะไปรถโดยสารแบบสาธารณะอะไรเงี้ยคุณต้องเผื่อเวลามากๆเลยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่ Five of Swords นะคะชาวราศีตุลสำหรับคนโสดนะคนโสดเนี่ยถ้าหากว่าเดือนนี้ถ้าคุณจะคุยกับใครอันนี้ก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ถ้าแต่ว่าถ้าหากว่าจะมีใครเข้ามาเข้ามาจีบหรือจะเข้ามาแบบโอ้โหลุกคุณหนักๆคุณต้องดูให้ดีแล้วล่ะเพราะว่าไพ่ Five of Swords เนี่ยคุณอาจจะไปเจอคนนิสัยไม่น่ารักเข้านะคะหรือว่านิสัยแบบประเภทจีบคุณไปแซะคุณไปด้วยหรือว่าจีบคุณแล้วก็เหยียดคุณไปด้วยในทีหรือว่าเขาอาจจะน่ารักกับคุณแต่ว่าเขานิสัยไม่ค่อยน่ารักกับเพื่อนหรือกับครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะไพ่ห้าดาบช่วงเดือนนี้นะความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะห้าดาบมันจะเหมือนคนคล้ายๆเอาเปรียบกันหรือว่าบางทีไม่ค่อยให้เกียรติกันและกันสักเท่าไหร่นักอาจจะเรื่องของพฤติกรรมคำพูดนะคะคุยกับคุณหรือว่าคุยกับคุณอยู่แล้วแต่ว่าไปขึ้นสตอรี่กับคนอื่นอะไรประมาณนี้เนี่ยเนี่ยมันจะเกิดเรื่องขัดใจกันเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเราเหมือนโดนเขาเหยียบหน้าเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอันนี้เนี่ยต้องระวังที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมชนิดที่ไม่เขาก็เราอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ค่อยให้เกียรติกันนะคะหรือว่าบางทีเราไปตำหนิเขาว่าเขาต่อหน้าแบบต่อหน้าคนอื่นต่อหน้าคนนอกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้รู้สึกแบบเอ่อความสัมพันธ์ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วความไว้วางใจกันและกันน่ะมันก็จะลดลงด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ King of Cups นะคะชาวราศีตุลสุขภาพร่างกายมองว่าแข็งแรงดีนะคะถ้าจะมีอะไรบ้างนิดหน่อยก็น่าจะเป็นอาการคล้ายๆวิงเวียนนะคะน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่าวิงเวียนศีรษะจากอาการไมเกรนหรือว่าความดันโลหิตนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีอาการตกค้างจากช่วงแผ่นดินไหวที่ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนวิงเวียนนิดๆอะไรแบบนี้อยู่นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ Justice นะคะชาวราศีตุลผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายเนี่ยอาจจะเอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะหรือว่าเรื่องของการตรวจสอบบัญชีการตรวจสอบเรื่องอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยนะคะเข้ามาให้คุณดูแลหรือจัดการนะคะหรือคุณอาจจะมีการเซ็นสัญญาลงเอกสารสำคัญนะคะหรือว่ามีการทำอะไรสักอย่างที่เป็นลักษณะของข้อตกลงที่ชัดเจนนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่กับเจ้านายก็ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่ The Chariot นะคะชาวราศีตุลนะเราว่าเดือนนี้เดินทางเยอะนะคะเดินทางทั้งเรื่องส่วนตัวด้วยแล้วก็เรื่องของการงานด้วยนะคะคุณจะอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการโยกย้ายนะย้ายไปประจำสาขาใหม่หรือบางคนเนี่ยย้ายงานไปเลยย้ายไปต่างประเทศย้ายไปปักหลักรกรากต่างประเทศนะคะหรือว่าต้องไปไปมามาระหว่างประเทศอ่ะบ่อยๆนะคะ ระวังการมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเรากับทีมงานนะหรือบางทีทีมเขาทะเลาะกันแล้วเราต้องลงไปเคลียร์แบบนี้ก็ได้เช่นกันคุณจะเจอคนหัวร้อนเยอะมากนะเดือนเมษายนนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะชาวราศีตุลคุณได้ไพ่ The Empress นะคะชาวราศีตุลคุณจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะคะมองไปที่เน้นไปที่เพศหญิงด้วยนะหรือว่าถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงอายุน้ำหนักตัวส่วนสูงวันเกิดอะไรพวกนี้เขาจะให้โชคคุณนะคะหรือง่ายๆเลยช่วงไหนเลขกำลังจะออกนะคุณอาจจะโทรศัพท์ไปถามแม่ป้าย่ายายพี่สามพี่สาวคุณก็ได้เลขอะไรออกเนี่ยเขาจะให้โชคคุณง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ Devil นะคะอันนี้จะเป็นไพ่ประจำภพวินาศชาวราศีตุลสิ่งที่ต้องเตือนนะคะคือคุณอย่าเพิ่งหูเบานะในช่วงเมษานี้อาจจะมีคนมาหลอกคุณนะคะเออหรือว่าบางทีเขาก็ไม่ได้หลอกเราหลอกเพียงแต่เราหลอกตัวเองหรือเปล่านะคะแล้วคุณก็หลงเขานะคะเชื่อสิ่งที่เขาพูดนะคะหรือว่าเชื่อในสิ่งที่เขาแบบกุเรื่องกุราวขึ้นมานะคะเชื่อสิ่งที่อยู่ในหัวตัวเองที่เขาแบบพยายามใส่ข้อมูลแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าคุณจะหน้ามืดมากๆแล้วก็ระวังเสียหายจากความหลงเชื่ออะไรบางอย่างแบบนี้ด้วยในเดือนเมษายนนี้นะคะ โอเคประมาณนี้นะชาวตุลในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย